สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิกนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปการอ่านดวงชะตาประจำเดือนพฤษภาคมของชาวราศีพิจิกนะคะ พลังงานนี้อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้ หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลย ถ้าฟังแล้วชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม แต่ถ้าไม่ชอบก็กดข้ามไปได้เลยนะคะ กดออกไปได้เลยเนาะ จะได้ไม่เปลืองแบตเตอรี่นะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าในเดือนนี้นะคะ เพื่อนๆชาวราศีพิจิกเนี่ยดวงเด่นๆ อะไรเด่นๆ ดวงประจำเดือนพฤษภาคมนี้เป็นยังไง เรื่องอะไรโดดเด่นที่สุดหรือโดดเด่นมากๆ จนต้องแบบว่าต้องโผล่ออกมาอะไรอย่างนี้นะคะ คนราศีพิจิกค่ะ ใน คนราศีพิจิกในห้วงนี้นะคะ มีโอกาสจะได้ทำอะไร ทำงานหรือได้ทำลงมือทำอะไรสักอย่างที่ อ่า เป็นลักษณะของการตั้งมั่นจดจ่อตั้งใจใช้สมาธิแบบ คือ เหมือนตอนนี้เหมือน เหมือนเป็นช่วงของการตัดสินใจเดินตามฝันของตัวเอง ที่ตัวเองถนัด ที่ตัวเองมีความชำนาญจริงๆ โดยไม่รู้หรอกว่า คืออนาคตข้างหน้าฉันจะเป็นยังไงฉันไม่รู้ แต่ว่าในเดือนเนี้ย คุณรู้สึกว่าคุณอยากทำอะไรที่มันเป็นฝันของตัวเองจริงๆ ที่มันไม่ใช่แบบว่าฉันทำเพราะจำเป็น ฉันทำสิ่งนี้เพราะว่าสถานการณ์อะไรหลายๆอย่างบังคับ แต่อันเนี้ยมันเป็นเหมือนกับการที่ เหมือน เหมือนคนเคยทำงานประจำมาตลอดอะค่ะ เคยทำอะไรที่แบบ มันเป็นรูทีนมาทั้งชีวิตอะไรอย่างเงี้ย แต่เหมือน คุณจะมีโอกาสได้ตัดสินใจทำสิ่งที่ตัวเองถนัด แล้วก็ชื่นชอบ มันเป็นความฝัน เป็นสิ่งที่คุณทำแล้วคุณเหนื่อย แล้วคุณมีความสุข รู้สึกเหนื่อยนะ แต่มันสุขที่ได้เหนื่อย รู้สึกว่าไม่ ไม่ได้ ไม่ได้รู้สึกลำบากใจในการที่จะแบบจะเหนื่อยกับสิ่งที่ฉันทำอยู่อะไรเงี้ย ต่อให้ทางข้างหน้ามันจะแบบดูไม่มีอนาคต หรือบางคนแบบท้วงติงว่าแบบเฮ้ยทำแบบนี้ระวังนะ จริงๆควรมีงานอื่นรองรับหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือหลายๆคนรอบตัวคุณแทบเตือนแทบทั้งหมดแหละ ว่าแบบเฮ้ยอย่าเอาเลย อย่าทำแบบนี้ อย่างน้อยอะอย่างบางคนนะคะ บางคนตัดสินใจออกจากราชการ เพื่อมาสานฝันตัวเองในบางอย่างที่มันเป็นฝันที่คุณอยากทำจริงๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งหลายๆคนรอบตัวคุณรู้สึกว่า เอาง่ายๆนะ ถ้าเทียบความมั่นคงแล้วอะ อ่า งานที่คุณทำอยู่ คนรอบข้างมองว่ามั่นคง แต่สำหรับคุณน่ะ คุณมองในเรื่องของสภาวะทางจิตใจคุณมากกว่า ที่คุณรู้สึกว่าคุณอิ่มตัว คุณเบื่อแล้วกับอะไรเดิมๆ คุณรู้สึกว่าตอนเนี้ย ถ้าฉันจะต้องเหนื่อยมากๆ ฉันอยากเหนื่อยกับสิ่งที่ อ่า ฉันถนัด ฉันรู้สึกว่าฉันเหนื่อยแล้วฉันมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยนะ ต่อให้ทางข้างหน้าฉันจะมองไม่เห็นอะไรมันก็ตามอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ คือใกล้ละ ความอดทนในสภาวะตรงนั้นน่ะ มันใกล้จะจบลงแล้ว คือแบบ คือมันบางคนไม่ บางคนจะเป็นอีกกรณีหนึ่งคือมันไม่เหลือทางให้เลือกแล้ว ก็โอเค ในเมื่อแบบมันจำเป็นจะต้องหาอะไรสักทางเพื่อมารองรับ บางคนมีการตกงาน ตกงานแล้วมันเป็นสภาวะที่กดดัน หรือบางทีมีลักษณะของการ อ่า เตือนออกมาก่อน หรือบางทีจะชอบ เขาจะชอบใช้คำนี้เนาะ คำที่ว่า สมัครใจลาออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็ ก็ให้เราออกนั่นแหละ ถูกแล้ว พอออกปุ๊บ เรากลายเป็นว่าเราก็เอะ ตัวคนพิจิกเองก็รู้สึกว่าอิ่มกับสถานการณ์ที่ต้องทำงานแบบเนี้ยประจำๆ บางคนทำงานโรงงาน หรือทำงานเอกชนอะไรก็แล้วแต่ หรือข้าราชการ หรือทุกๆอาชีพอะค่ะ แต่คุณรู้สึกอิ่ม รู้สึกเบื่อ มีสถานการณ์บางอย่าง ทำให้คุณจำเป็นจะต้องจบจากที่เดิม ใกล้แล้วแหละ มันใกล้ถึงเวลาที่ต้องจบแล้วนะคะ แล้ว คุณมืดแปดด้านอะ ไม่รู้จะไปทางไหนดี ท้ายที่สุดแล้ว คุณเลือกที่จะเชื่อตัวเอง คุณ ทุกๆการตัดสินใจของคุณตอนเนี้ย บางคนมองว่ามันเป็นเรื่องที่แบบเหมือนคุณไม่รอบคอบ แต่จริงๆแล้วอะ คุณค่อนข้างคิดทบทวน มาดีมากๆแล้วแหละ คือแบบเหมือนกับอยู่กับตัวเองอะ พออยู่กับตัวเองแล้วแบบมันได้แต่คำตอบเดิมๆ คำตอบเดียวที่ว่าเชื่อตัวเองเถอะ ฉันเชื่อตัวเอง อะไรอย่างเงี้ย ได้กลับมาทำอะไรที่ตัวเองใฝ่ฝัน ได้กลับมาทำอะไรดีๆ หรือบางทีเป็นลักษณะของการชวนร่วมหุ้นลงทุน อาจจะเป็นเพื่อนสนิท อาจจะเป็นคนรู้จักที่มีความฝันเดียวกัน อะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นลักษณะไพ่นี้เนาะ เราขออนุญาตตีความอย่างนี้แล้วกันว่า อ่า มันเป็นการได้กลับไปทำอะไรที่ตัวเองรู้สึกถนัด อืม หรือถ้าบางคนนะคะ ที่อาจจะยื่นกู้ กู้บ้าน กู้รถ กู้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็มีโอกาส มีเกณฑ์ได้ทำสัญญาเช่นเดียวกันนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น คือเงื่อนไขเขาจะเยอะมาก เงื่อนไขดอกเบี้ยหรืออะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยค่ะ คือมันค่อนข้างมี อ่า เยอะอะ อืม มีข้อนู่นนี่นั่นเยอะเต็มไปหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันอาจจะทำให้เงื่อนไขตรงเนี้ยมันอาจจะทำให้คุณต้องตัดสินใจใหม่ ก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณแล้วว่าคุณจะตัดสินใจยังไงนะคะ เพราะอย่างที่เราบอกว่าเราจะพยายามไม่แนะแนวว่าคุณควรตัดสินใจอย่างไรนะจ๊ะ มันมีการแข่งขันเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ แต่คุณรู้สึกว่าทุกๆคนน่ะสามารถเจริญเติบโตได้ ราศีพิจิกเป็นคนใจกว้างในระดับหนึ่ง เออ ด้วยความที่เป็นน้ำด้วยแหละมั้ง เป็นคนธาตุน้ำ เลยทำให้รู้สึกว่าทุกคนน่ะล้วนแล้วแต่มีวิถีเป็นของตัวเอง ล้วนแล้วแต่มีวิถีเป็นของตัวเอง พิจิกเป็นหนึ่งในราศีที่เรานับถือใจเขาอย่างหนึ่งคือ เขาค่อนข้างจะ อ่ เหมือนกับไม่บังคับคนอื่นนะ ไม่บังคับคนอื่นให้มาคิดแบบตัวเอง แต่พิจิกจะเป็นสายแบบ อ๋อ คิดต่างได้ นึกออกปะ อ๋อ เธอคิดแบบนี้เหรอ เออ แต่ฉันคิดอย่างนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย คือคุณรู้สึกว่าการเจริญเติบโตไปอ่ะ เราไม่จำเป็นจะต้องประสบความสำเร็จพร้อมพร้อมกันหรอก คนอายุเท่ากันไม่จำเป็นต้องประสบความสำเร็จพร้อมกัน เอาเป็นว่าเราบัญญัติคนจำกัดความคนราศีพิจิกว่าเป็นคนที่ใจกว้าง ในเรื่องของการมองทัศนคติคนอื่น อะไรอย่างเงี้ย เออ มันอาจจะต้องมีการแข่งขันนะคะ ค่อยๆโตไปเนาะ ขอแค่แบบคุณมีความ ความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วไม่เหนื่อยไม่ท้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อุปสรรคอะมันมีแน่นอน อุปสรรคมันมีแน่นอน เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆเนาะ แล้ว อย่างที่เราบอกว่าอาจจะมีใครสักคนหนึ่งยื่นมือเข้ามา หรือบางทีเนี่ยมันจะมี มีความโชคดี โอเค เราใช้คำว่าความโชคดีแล้วกัน คุณอาจจะได้รับความโชคดีว่าอาชีพหรืองานที่คุณอยากจะไปทำในความฝันความคิดของคุณเนี่ย คือคุณแทบจะไม่ ไม่มีความรู้เลยว่าคุณจะไปตั้งต้นยังไง แต่บังเอิญบังเอิญว่า อ่ะ สมมุติว่าคุณอยากเปิดคาเฟ่ เพราะตอนนี้เขากำลังฮิตกันเนาะ เออ จุดเช็คอินอะไรอย่างเงี้ย คือคุณอยากเปิดคาเฟ่ แต่ว่าคุณรู้สึกว่าฉันยังหาทำเลดีๆไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่บังเอิญว่าคุณไปเจอกับใครสักคนหนึ่ง หรือรู้จักจากกับใครสักคนหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเขาหมด passion ในการทำสิ่งนี้ต่อแล้ว แล้วเขาอาจจะเอ่ยปากชวน หรือคุณอาจจะมีโอกาสได้พบเจอเขา หรือแบบเห็นป้ายโฆษณาหรืออะไรก็แล้วแต่อาจจะได้ยินข่าวสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าเหมือนเขาจะไม่อยากทำต่อ คุณอาจจะมีโอกาสที่ อ่า ไปเติมไฟให้เขา ให้เขารู้สึกว่า เอ้ย หรือเราจะกลับมาทำดี หรือดีไม่ดีตัวคุณเองนั่นแหละค่ะ ที่จะเป็นคนเอามาทำต่อ แต่มันก็จะเหนื่อยหน่อยนะ ถ้าทำคนเดียว แต่ถ้าทำมีคนทำช่วยอะไรเงี้ย ก็จะพอไปแบบ เออ พอ พอไปได้ เออ พอไปได้ เออ ยิงยาวเลยนะเนี่ย อ่ะ เอาเป็นว่าถ้าทำคนเดียวเหนื่อยแต่มีความสุข แต่ถ้าร่วมหุ้นทำกับใครก็แล้วแต่ คือมัน มันมีทั้งความสุขแล้วก็ความสำเร็จ แต่ถามว่ามันใช้เวลาไหม ทุกๆอย่างล้วนแล้วแต่ใช้ระยะเวลาทั้งนั้นนะคะ มันมีเวลาของมันอยู่อะเนาะ มันมีเวลาของมันอยู่ ถามว่าถ้าสมมติคุณทำอะไรที่มันเกี่ยวกับ อ่า อาหารการกินเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราแนะนำว่าถ้า ถ้าคุณจะมูหรืออะไรอย่างเงี้ย ให้มูเกี่ยวกับธาตุของคุณเลย ก็คือมูอะไรที่มันเป็นน้ำอ่ะ อาจจะเป็นการ อ่า จริงๆอ่ะเราเชื่อเรื่องการกรวดน้ำนะคะ กรวดน้ำอยู่สม่ำเสมออะไรอย่างเงี้ย เออ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราไม่อยากให้คนราศีพิจิก ซึ่งเป็นคนธาตุน้ำเนี่ย ขาดในเรื่องนี้ไปเลยนะ ทำบุญเป็นน้ำอะไรอย่างงี้ก็ได้ แบบถวายน้ำนั่นนี่นู่น ให้ทุกอย่างที่เราทำเนี่ยมันไหลเหมือนน้ำ โฟลว์ เหมือนน้ำ คือทำอะไรไม่มีอะไรติดขัดอะไรเงี้ยไปได้เลยนะคะ นี่ทำอะไรหยิบจับอะไรทำมาหากินได้สบายๆสำเร็จนะคะ อ่า ไพ่องค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ เป็นไพ่แห่งความสำเร็จ ความมุมานะ ความเพียรพยายาม องค์พ่อเนี่ยจะชอบ ชอบคนที่มีความมุมานะพยายาม อ่า เป็นคนที่รู้บุญคุณคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือใครที่พยายามมาทั้งชีวิตอะ บอกได้เลยว่าถ้าไพ่นี้ขึ้นนั่นหมายความว่าสิ่งที่คุณเหนื่อยอะ มันจะไม่สูญเปล่า มันจะไม่สูญเปล่า สิ่งที่คุณสู้มา สิ่งที่คุณตัดสินใจมันจะไม่สูญเปล่า และเชื่อเลยว่าถ้ามีการเป็นลักษณะของการค้าขาย ไม่ว่าคุณจะจับอะไรก็ตามได้รับความสนใจแน่นอนนะคะ ก็ยังไงดีอะ อยากให้คนราศีพิจิกทุกคนนะคะ อะไรที่เป็นพลังงานไม่ดีในนี้ ไม่อยากให้เก็บไปคิด แค่ระวังก็พอ เออ แค่ระวังก็พอ แต่ถามว่าในเนี้ยมีอะไรที่ต้องระวังไหม ก็ไม่ค่อยจะมีอะไรที่ต้องระวัง เพียงแต่ว่ามันอาจจะสิ่งที่คุณตัดสินใจจะทำอ่ะ คนรอบข้างอาจจะไม่ค่อยเห็นด้วย แต่ว่าสิ่งที่น่ากลัวสำหรับคุณคือ คุณกำลังเดินทางไปที่ไหนสักที่หนึ่งที่คุณรู้แหละว่าคุณอยากไปไหน แต่คุณไม่รู้ว่ามันไปทางไหนนึกออกปะ เออ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราอยากจะบอกคนราศีพิจิกคือสู้ต่อไปค่ะ เพราะว่าความสำเร็จเนี่ย เขาไม่เคยทรยศความพยายามของทุกคนแน่นอนนะคะ ขอให้คนราศีพิจิกโชคดีค่ะ ขอให้เจอกัลยาณมิตรที่ดี ขอให้มีลูกค้าเฮงๆปังๆ ขอให้มีเงินทองเข้ามาเยอะๆนะคะ คนราศีพิจิก สำหรับคลิปวิดีโอนี้ประจำเดือนพฤษภาคมนี้มีเท่านี้ วันนี้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ